สวัสดีครับ จากช่อง Konchangfan
ตรงกระปูเลยพี่ขอให้ถูกสามตัวตรงกระปูเลยงวดที่แล้วเป็นยังไงนะใครได้ดูคลิปไหมใครได้ดูคลิปไหมนะครับ มีใครได้ดูคลิปบ้าง นะ มีพี่ท่านใดได้ถูกไปบ้างสามตัวตรงงวดที่แล้วนะมีใครได้ดูไปบ้างนะครับโอ้ผมก็ไม่อยากจะเชื่อนะว่าพี่ๆถูกกันแต่ก็ต้องเชื่อเนาะว่าถูกกันจริงๆนะครับเราไม่ได้ไอ้นี่นะ ดวงใครดวงมันนะตาดีได้ตาร้ายเสียเนาะมันเป็นแบบนี้ไปมันเป็นแบบนี้ไปเดี๋ยวผมเปิดงวดที่แล้วให้ดูนะอ่ะของงวดที่แล้วนะอ่ะเห็นไหมใบชุดวินของเรานะครับหกแปดนะหกแปดแปดหกอ่ะแตกไปแล้วหกแปดแปดหกแตกไปแล้วเดี๋ยวให้ดูต่อเลยพี่เดี๋ยวให้ดูต่อนะ นะครับเลขธูปนะเลขธูปงวดที่แล้วนะครับ อ่ะเลขธูปปู่งวดที่แล้วนะมีใครได้มั่งมีใครติดตามมั่งนะครับเก้าแปดศูนย์นะโอ้พี่ๆเอาเก้าไปกลับหัวก็เป็นหกกัน อ่ะผมได้เลขธูปมาแล้วผมได้ธูปมาแล้วนะครับผมได้ธูปมาแล้ว นะขอให้พี่ตั้งจิตตั้งใจกันนะครับนะ อ่ะตั้งนะโมสามจบไปพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังอหังสุขโตนะโมพุทธายะขอให้ปู่ นะครับช่วยเสริมโชคเสริมลาภเสริมบารมีขอให้ปู่ประทาน พรนะเลขธูปตรงหน้าเข้าสามตัวตรง หรือสองตัว ตรงในรัฐบาลไทยงวดนี้ด้วยเถิดนะขอให้ปู่ประทานโชคประทานทรัพย์ ให้พวกเรามีกินมีใช้อยากได้ใครอยากหมดหนี้ก็ขอให้หมดหนี้นะครับใครอยากมีเงินก็ขอให้เพิ่มพูนขึ้นไปขึ้นไปขอให้เราร่ำรวยเงินทองขอให้เรามีความสุขทำอะไรก็เจอแต่ความสุขนะพี่ๆขออะไรปู่นะครับขอให้สมหวังทุกประการขอให้ร่ำรวยเงินทองนะครับสาธุสาธุ งวดนี้อยากได้สามตัวตรงสาธุพี่ใครที่อยากได้สามตัวตรงขอให้งวดนี้เข้าสามตัวตรงกันนะครับขอให้งวดนี้เข้าสามตัวตรงนะ สี่นะครับสี่เลขตัวแรกเป็นเลขสี่นะเลขตัวแรกเป็นเลขสี่นะครับเลขธูปนี้หมดเมื่อไหร่ใบขาวมาเมื่อนั้นนะครับ อ่า สี่เก้าสองนะครับสี่เก้าสอง อ่ะเห็นแล้วสี่เก้าสองไหนใครรอใบขาวผมบ้างอ่ะสำหรับใบขาวผม ขอให้แคปนะครับ แคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยขึ้นมา แคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยขึ้นมา ห้าวินาทีเท่านั้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแคปแล้วพิมพ์คำว่าอัศวินขึ้นมา ขอให้พี่เฮงๆรวยๆอย่าลืมนะแคปเลขตรงนี้เอาไปตัดเลขธูปด้วยนะเลขตอนนี้นะครับผมรบกวนเวลาพี่ๆมาเยอะพอสมควรแล้ววันตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มแล้วเนาะเป็นเวลาสามทุ่มสามทุ่มจะสิบละสามทุ่มจะสิบละอ่ะเป็นเวลารบกวนพี่ๆมาหลายคนละเยอะแล้วนะครับคืนนี้ขอให้พี่ๆพักผ่อนกันอย่างเต็มที่เลยอ่ะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะครับที่รับชมไลฟ์สดผมตั้งแต่ต้นจนจบนะขอให้พี่ๆทุกท่านร่ำรวยเงินทองขอให้บารมีปู่ช่วยเสริมโชคเสริมลาภเสริมทรัพย์ เสริมหน้าที่การงานขอให้พวกพี่สมหวังในทุกประการขอให้บารมีปู่คุ้มครองให้พวกพี่แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงขอให้หยิบจับอะไรก็ได้เงินได้ทองขอให้ร่ำรวยเงินทองขอให้สมหวังทุกการใครที่ขออะไรปู่ขอให้ประสบความสำเร็จและสมหวังทุกประการน้องขอตัวลาไปก่อนนะขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยที่รับชมไลฟ์สดน้องน้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ